อย่าทะเลาะกัน
เสร็จแล้ว
เราก็ได้ผลไม้กิน
นะครับเมตตองหนึ่งก็ ใกล้ความจริงครับวันนี้ประกอบคนเดียวเลยนะครับช่างบุญหอ ช่างบุญหอนี่เครื่องรุ่นไหนครับ
ยามาฮ่าเมตตองหนึ่งครับ
อ๋อเมตตองหนึ่งนี่ อ๋อแล้วควานไซส์อะไรครับ
75ครับ
อ๋อไซส์75แล้วเนาะ
ครับ
โอ้โห เมตตองหนึ่งคันนี้ควานใหม่นะครับควานแท้ๆเลยไซส์75นะครับ ดำเนินงานโดยช่างบุญหอโอ้ประกอบเดียวได้เนาะ แต่เฟืองเกียร์ไม่ได้ถอดมันก็เรียงง่ายหน่อยแต่ว่าไม่ธรรมดาเนาะจอเนาะ แล้วเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมอีกเฮ้ยบุญหอเนี่ย โอ้ช่างใหญ่ของเรานะครับใหญ่สมชื่อเลยนะครับแล้ว เปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมอีกครับนี่
พวกแผ่นคลัตช์
อ๋อแผ่นคลัตช์เนาะแผ่นคลัตช์เก่ามันเป็นไงลองยกมาดูสิ สึกหรอนะครับ ลื่นหมดแล้วแล้วตามหัวมันก็สึก อ๋อสำหรับเมตตองหนึ่งคันนี้ก็แสดงว่าจัดหนักพอสมควร ทำเครื่องมาบิวใหม่นะครับ ประเก็นก็ประเก็นอย่างดีส่วน อะไรนะรุ่นไหนนะนี่
ซูเมอร์เอ็ก
อ๋อส่วนซูเมอร์เอ็กคันนี้ก็ อะไรบ้าง
ทุกอย่างครับอะไรบ้างล่ะ
แล้วซูเมอร์เอ็กนี้เปลี่ยนอะไรบ้างครับช่างบุญหอ
ก็ลูกสูบแหวนวาล์วโซ่ราวลิ้นแล้วก็ ก้าน
อ๋อเปลี่ยนก้านสูบด้วยเนาะ
ครับ
ยาง สะพานโซ่อะไรก็เปลี่ยนใหม่ โอ้ร้านนี้ล้างสะอาดสวยงามเนาะ อ่ะโอเคงั้นวันนี้คงไม่เสร็จ ต้องวันไหนเสร็จนี่ ฮะ
จะ 2-3 วันเลย
พรุ่งนี้ไป โอเค งั้นวันนี้ก็พอแค่นี้เนาะ เก็บเครื่องมือก่อน กำลังจะไปธุระ
อะไร
อ้าวเป็นยังไงหนุ่มไปไหน
มาเปลี่ยนผ้าเบรกหน้าครับ
อ๋อเปลี่ยนผ้าเบรกนี่ อ๋อโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนให้แป๊บหนึ่ง ว่าจะออกไปธุระสักนิดอ้าวขึ้นเอาขึ้นเลยครับ ไหนบุญหออยู่ไหนแม่มัน นะครับไอ้หนุ่มจากบ้านหัวเสือนะครับ ไหนช่างบุญหอ ช่างบุญหอเปลี่ยนผ้าเบรกหน่อย ช่างเดินทางมาช้าแท้ เอาละครับที่นัดกันไว้ตอนนั้น นานแล้วบอกว่าจะมาเปลี่ยนบางที่คุยมาในนั้นดิ
ในแชทครับ
ในแชทในเพจเนาะ
ครับ
บอกว่าจะเปลี่ยน
บางคนหลังกับสเตอร์ครับ
โซสเตอร์แต่วันนี้เปลี่ยนแผนนะครับมาเป็นผ้าดิส เพราะว่าพ่อยังไม่กลับมา ยังไม่กลับมาจากไหน
มาจากระยองครับ
มาไม่ได้หรอกโควิดช่วงนี้
บางทีก็โอนตังมาให้
เงินมาได้ แต่คนมาไม่ได้ ดำเนินงานโดยช่างบุญหอนะครับวันนี้ ช่างบุญหอ ตัวกลมบล็อกเลยนะครับตั้งแต่โควิด ตั้งแต่ยุคโควิดเพราะว่านอนกิน ไอ้นายตอนขับมาจากบ้านเองขับธรรมดาหรือขับซิ่ง
ขับซิ่งครับ
อ๋อ เองขับรถซิ่งนะ
ครับ
อ๋อ อย่าซิ่งมากเด้อ แล้วได้ยกล้อมาไหมตามทาง
ยกครับ
โอ้ยระวังเด้อ ระวัง หลายคันแล้วที่ยกล้อแล้วก็ต้องล้ม เจ็บแล้วก็รถพัง เองพอพลาดไหม
เกือบพลาด
<laughs> กลับแล้วนี่นาย
ครับ
เดินทางปลอดภัย
เดี๋ยวผมจะยกล้อให้ดูครับ
อะไรนะ
เดี๋ยวผมจะยกล้อให้ดู
อ้าวมีการโชว์ด้วยนี่ ระวังด้วยนะงั้นเอาให้โชว์นิดหนึ่งให้โอกาส ในเมื่อเจ้าหนูอยากโชว์เราก็ ลองดูความสามารถสักนิดหนึ่งครับแต่ความจริงผมไม่สนับสนุนนะครับ <laughs> เอาอีกรอบสิ แหมมีความสามารถมีคนค้ำให้ด้วย แม่ <laughs> โอเคครับเด็กน้อยอยากโชว์นะครับก็ให้โอกาสแสดงความสามารถนิดๆหน่อยๆ แต่ไม่จำเป็นก็อย่าขับยกตามทางเด้อ
ครับ
โอเคครับ